Hi สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะคุณฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มียางหน้าสูงต้องกรีดยางหน้าสูงอยู่เป็นประจำทุกวันนี้เรามีตัวช่วยมาฝากทุกคนแล้วนะทุกคนไม่ต้องตามหาตัวไม้มาต่อให้ยุ่งยากไม่ต้องไปหาเหลาอะไรมาต่อให้มันยุ่งยากนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีตัวช่วยมาฝากทุกคนค่ะและตัวช่วย ก็คือสิ่งนี้เลย เป็นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้คือตัวช่วยสำหรับทุกคนที่ ต้องการจะต่อด้ามนะคะต้องการจะต่อด้ามให้มีความยาวที่มากยิ่งขึ้นเขามีให้เลือกอยู่ทั้งหมด4ไซส์นะคะก็คือตัวนี้ ขนาดเท่าไม้บรรทัดนี่แหละ30 เซนอันนี้40 เซน แล้วก็50 เซน แล้วก็ลากยาวไปถึง60 เซนกันไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานต้องบอกว่าสำหรับมีดกรีดยางเนี่ยตรงปลายมันเนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ที่6 หุนก็คือสามารถใช้ได้เลยและเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ทุกคนดูเอา30 เซนให้ละกันนี่นะ นี่นะแล้วเราก็ เสียบปุ๊บ เสียบปุ๊บเสร็จแล้วนะเราก็จับตรงนี้นะ แล้วเราก็หมุน หมุนให้แน่นจากนั้นก็ดึงเข้าไป ล็อกสนิทค่ะ แล้วเราก็ได้ตัวนี้ค่ะไปใช้งานสอยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัวนี้คือเหล็กกัลวาไนซ์นะคะจะมีความแข็งแรงสูงมากนั่นเองนะจ๊ะ แล้วทีนี้เราก็หมุนออกนะถ้าเราไม่ใช้งานมันแล้วอ่ะมันก็หมุนออกด้านเลิศ ทีเนี้ยคิดว่าทุกคนซื้อไปอ่ะน่าจะเจอ จุดหนึ่งเหมือนกันเมื่อกี้อยู่หมุนแล้วมันหลุดใช่ไหม นี่เลย พอเราหมุนตรงนี้ออกมาเยอะๆใช่ปะไอ้น็อตตัวเนี้ยมันหมุนออกมาด้วยแล้วก็หมุนมันกลับเข้าไป ให้พอตรงเนี้ยมันหมุนซ้ายขวาได้ก็พอแล้วนี่ แล้วก็จะใช้งานได้เป็นปกติและถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้ตัวช่วยนี้ เอาไปใช้ในไร่ในสวนของทุกคนนะตัวเองก็เลือกตามขนาดที่ตัวเองต้องใช้งานได้เลยซึ่งเขามีให้เลือกตั้งแต่30 เซน30 เซน40 เซน50 เซนแล้วก็60 เซน ครบเลยจ้ะใครอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็สามารถกดรับความยาวที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้งานกันได้เลยเรามี support ให้กับทุกคนสม่ำเสมอเลยจ้า